สวัสดีคนดูจากทาง YouTube ด้วยนะครับ มาทักทายกันแบบนี้หมายความว่ายังไงก่อน หมายความว่าคลิปนี้มีสปอนเซอร์จากเพจ Elastic Shop เป็นเพจเติมเกมแน่นอนก็ถูกกว่าเติมเองนะ นี่ เข้ามาที่เพจได้อย่างพี่เลย พิมพ์ว่า Elastic Shop หรือไม่ก็ add ไลน์ไปได้ add ไลน์ไปได้ Line แอดมีแอดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ Elastic Shop มีทั้ง lolpc LOL Lip และก็ TFT Mobile ส่วนใครที่สนใจจะเติม TFT อ่ะ ทางร้านแนะนำว่า เอาเป็นเติมในมือถือดีกว่า จะถูกกว่า โอเคนะทุกคน เข้าคลิปไป บ๊ายบาย เพลงให้ฟังหน่อย
เพลงให้ฟังหน่อย
ขอบคุณ500 บิตนะ หมายถึงร้องให้ฟังหรือเปิดให้ฟังวะเนี่ย เพลงให้ฟังหน่อย จริงๆ ไม่ต้องคุยกับผมด้วยตังก็ได้นะ คุยแบบพิมพ์ปกติผมก็ตอบนะ เข้ามาเจอเลย iPhone 15 เจอก่อนเจอหน้าพี่อีก ไอ้ฟังกู อันนี้หลุดจากโฆษณายัง ไอ้เหี้ยทุกครั้งที่มึงเข้ามา มึงพูดเหมือนแทงโฆษณาให้คนดูทั้ง100คนกูอะอะไรประมาณนั้นอะเหมือนรับโฆษณาอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นไม่ต้องดูประมาณ100โฆษณาเหี้ยพูดแบบเอ้ยโฆษณาอีกแล้วไอ้เหี้ย แล้วก็ยืนแทงอยู่คนเดียวอะคนอื่นไม่ต้องดู กด sub เหี้ยดาบช่องนี้ไม่ติด sub กันด้วย เต้นก็แย่
เต้น
ขอบคุณอีก500 บิตด้วยครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณซามิเซน เฮีย เอ๊ะ มัน ไอ้คำว่าเพลงให้ฟังหน่อยนี่มันควรจะมีแค่คำว่าร้องหรือเปิดไม่ใช่เหรอ มันไม่ควรมีคำว่าเต้นเพลงให้ฟังหน่อยไหม อย่างเดี๋ยวนี้คนรวยเขาเยอะดีเนาะ เอาตรงตังนี่เอาไม่เอาไปทำอะไรแล้วหยอดกระปุกสตรีมเมอร์กันหมดอะ หยุดไปได้แต่ไปนั่งดูเขา stream เล่นกันน่ะ แล้วแบบก็อยากกลับมาเล่น แต่พอกลับมาบ้านปุ๊บแม่งก็ไม่อยากเล่น กูเป็นเหี้ยอะไรก่อน แล้วเต้หายไปไหนมา2 วันพักดิพัก stream หน่อย แบล็กอะ ไม่เห็นร้องเลย เล่นเกมก่อนได้เปล่าเดี๋ยวไปฟังเนื้อก่อน
ไม่เห็นร้องเลยฮ่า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 
เนื้อมันร้องมันสามารถร้องได้ด้วยเหรอ เนี่ยคุยกับกูทีละ100 บิต จริงๆขั้นต่ำที่ได้ยินเสียงมันคือ10 บิตนะผมไม่อยากจะ scam เท่าไหร่หรอกมัน10 บิตนะขั้นต่ำอะ พี่กระดิกนมแทนได้ปะถ้าเต้นมึงอะช่วงนี้มันยังกระดิกได้อยู่อีกเหรอ มันไม่ได้แล้วมั้งคือมุมมันก็ไม่ได้ด้วยแสงก็ไม่ให้ ไปครับอยู่เลนกับออน แพ้นรก เฮ้ยขอบคุณ sub เดือนแรกด้วยครับทั้ง bit ทั้ง sub แต่กูยังไม่ทำอะไรให้เขาเลยเท่ปะล่ะ กูกำลังจะโชว์ gameplay โง่ๆให้เขาดูเฉยๆตอนเนี้ยกูรู้สึกได้ มันตีโคตรไกลเลยว่ะทุกคนฮัลโหล เหตุพลาด
สำหรับคนที่มาใหม่อย่าซับกันเยอะครับ เดี๋ยวหมูเต๊ะบิดหายไปอีก2 วัน
อย่าซับกันเยอะเดี๋ยวหมูบิดหายไปอีก2 วันเหรอเอ๊ะมันเมื่อกี้กด control ไม่ติดแล้วแถมมีธุระนอกบ้านด้วยสักครู่แป๊บนึงนะ หมูลืมเอาแชทขึ้นบ้าเดี๋ยวจบตานี้เอาขึ้นนะ wave ระเบิดมากผมเสียเวลไป wave หนึ่งเต็มๆ สั่งหมูกรอบแม่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องชายน้องชาย ทำไมไม่เปิด donate ตรงแบบนี้โดนหักเยอะไม่ใช่เหรอมีของติ๊บมีอยู่นะโอ้โหนี่กูเหมือนแบบจะให้เขา donate สุดเลยดิเอาที่สะดวกเอาที่สะดวก พิมพ์ปกติผมตอบจริงๆนะถ้าเกิดไม่เชื่อ dodge ยังไงให้ creep ไม่ aggro หนึ่งเลยเราหลบ vision ใส่พุ่มสองเราเข้าไปยืนหลัง creep ตัวหน้าเราอะพอไปอยู่หลัง creep ตัวหน้าเราปุ๊บ creep ฝั่งเขาจะ aggro creep เราแทน อันนี้เผื่อมีใครไม่รู้นะ ไปบินกลับเข้าเลนก่อน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงหมูน่าจะตอบไปปกติไม่ใช่ อย่าแซวอย่าแซว ไอ้ไฟกินน้ำหายไปไหนขี้เกียจกินนะดิง่ายๆพี่แรงอะไรแล้วครับ Challenger พันแต้มพันแบบพันเป๊ะๆเลยสวัสดีค่ะมึงเป็นผู้ชายนะกูรู้อย่าตอแหลไอ้สัสหยีฮะสตั๊กชาโทษด้วยแล้วกันมันออกไม่ได้อะดิ จับได้ซะแล้ว
โยนยาซูโอ garen ทรุนเดลชีวาน่าพี่ว่าชื่อเหล่านี้มีอะไรเหมือนกัน
<laughs> อะไรเหมือนกันไหนลองเฉลย <laughs> แมงออกฮอล ทำไงให้ดังเหมือนหมูกูไม่รู้อะ จริงๆที่กูดังอาจจะเพราะว่ากูนิสัยดีก็ได้คิดว่าไง อาจจะไม่ดังมากแต่คือแบบนะ
ค่าคีย์บอร์ดใหม่ไซเบอร์บอร์ด
ไม่เฮียอะไรอย่าเถียงอย่าเถียงขอร้อง เงาปะถ้าเงากูจะได้โดดเฮียอย่าลีลาขอร้องเออนั่นแหละ ทำไมไม่เห็นมีคนเล่นลัมเบิลเลยครับ ไม่รู้อ่ะมันเล่นยากมั้งมันคงไม่เหมาะกับ solo queue ขนาดนั้นนะแต่พี่ว่ามันก็เหมาะนะตัวมันนี่ดูเหมาะสำหรับ solo queue อยู่นะแต่ไม่ค่อยเจอคนหยิบเท่าไหร่ตัวไม่เท่มั้ง ขี่หุ่นโง่ๆแล้วพ่นไป warning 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 มี item อะไรที่ไม่ใช่ยูมูแล้วมันเคลื่อนที่ไวๆบ้างไหมวะพี่ไม่ชอบเลย pantheon ทุกวันนี้แม่งรู้สึกช้าสัตว์ ไม่มีเลย กูเล่นเพื่อเพจแล้วกัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ตรงนั้นปุ๊บโอเค กำลังไปนะครับ เดินแบบ half marathon น่ะ มีใครสนใจจะมามังกรกับพวกกูไหมฮัลโหลฟงฟิวอะไรก็ได้ กูเองก็ได้ ออกอะไรเดีย เวท AD AD รู้สึกเมื่อกี้โดนเอสเรียวแรงอะดิไอออนนี่มันไม่ได้เวทแรงขนาดนั้นอะ มีแค่ทาริยากับนามิเหรอนามิไม่ต้องนับเป็นเวทก็ได้มั้งแล้วเวฟกูน่ารักมากออนนี่เสียเวลรัวๆพี่นอนกี่โมงครับทุกวัน 4-5 ทุ่มก็นอนแล้ว เจอออนกับทาริยากูออกรองเท้าเกาะพระเจ้าช่วย วิธีชนะใจเจ้าของช่อง หรือวิงแซบ3 ชิ้นพอทุกวันนี้กินวิงแซบเป็นไรไม่รู้นะ พอมันจะมีเซ็ต snack box อะวิงแซบ6 ชิ้นใช่ปะ ปกติกินแค่3 ชิ้นมันรู้สึกแซบแบบแต่พอเริ่มกินชิ้นที่4กูเริ่มไม่รู้สึกรสชาติวิงแซบแล้ว ช่วงนี้เจอสคริปต์ไหมไม่ค่อยเลยครับ พวกสคริปต์ไปกองอยู่ใดกัน เกมนี้สคริปต์โปรแกรมโกงอาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นไงพวกเองมันแบบ มันช่วยแค่หลบอะแต่เกมนี้มันเน้น macro game มันเน้นใช้ความฉลาดอะ สคริปต์แล้วเดินมันก็ตายได้เหมือนกันอะแค่มันหลบ skill แม่นเฉยๆ jungle ไม่เป็นไรฟิลเดี๋ยวพี่เอาคู่ยาก ลอง ให้มันมา หาก่อนเลยก่อนที่มันจะล่อกู กูไม่ไหวแล้วไอ้พวก jungle ทั้งหลายอะ กูไม่น่าเลย มาสี่เลยอะดิโทษ <laughs> ปรับสมดุลคลิปจะได้นานๆมาจาก YouTube สวัสดีน็อต เนี่ยพอกูโยนแล้วมันก็เป็นแบบ chain effect คนก็เริ่มตายกันขึ้นเรื่อยๆ
Because we fall, the climb must be our destination.
pantheon
And take aim.
เอาอยู่ฟิลเอาอยู่ปั๊มบนเนี่ยเดินไปอยู่เดินไปอยู่ หมูไม่เล่นตำแหน่งอื่นเลยเหรอใช่ใช่ใช่ ข้างบนมีใครเล่นเทสไหมครับเยอะแยะ ไอออนมี TP นะรู้สึกได้ เดดแดนดีกว่าเดดแดนคุ้มกว่ามังกรอีก1 นาทีอันติกูอีกเท่านี้โอเคเราอยู่เราไปชิวๆอยู่ข้างบนได้เอสเรียวแฟตไม่ว่าเมื่อกี้ ปึ๊บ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  ไม่ สวัสดีครับพี่เต้ตามมาจากคลิปสอนฟิสิกส์กูว่าแปลกๆ
About to die.
ในป้อมบนอยู่ลดเลือดป้อมบนได้อยู่ ได้ ulti ออนก่อนมังกรด้วยเหรอ โอเคโอเค น่าจะได้มังกรฟรีแล้วแหละ อุ้ยเยอะไปเป้าเตง ออน TP แต่ออนไม่มี ulti ยิงมังกล่องได้เป่า สวยครับ ออน TP มาแบบไม่มีอะไรเลยขอบคุณ BO สมัครด้วยพรามขอบคุณตาเฮงด้วยครับเดือนที่5ขอบคุณ BO ตาเฮงด้วยนะครับขอบคุณครับ ดีครับพี่หมูดีกังเว้ย ปึ๊บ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  อุ้ยป้อมกูแตกไหมเนี่ย ไม่แตกโอเค ไปเล่น top อยู่เหมือนเดิมก็ได้มั้ง ulti ยังไม่มี โอ้ยเหี้ยกูตายเลยไหมเนี่ย ขอ reset ครับ มี ulti ไม่อยากใช้แฟลชกับออนเท่าไหร่เมื่อกี้ เซตเกิด เอาปูก่อน กินปูก่อน เล่นเกมเยอะแบบนี้แฟนไม่ว่าเหรอ ไม่มีนะครับแฟนอะ แสดงว่าเรานี่มาใหม่ใช่ไหมโอเค ได้เดดดันพอดี กรอกซื้อตะกินอะไรบลัดมูน บัตมูนอะพี่ว่าบัตมูนพิตติกนี่คือเท่สุดละ ตรงนี้มีใครไหมโอเคไม่มีเคลียร์พุ่มนี้ครับ
Death is the only thing that ever embraced me.
แฮ่โอเคไม่มี อุ้ย อุ้ย
When our
พี่ไปเองพี่ไปเอง
brighter than the stars.
กูอยู่ไม่น่าต้องอะไรให้ไอ้ฟิวแทงแล้วกูไปนั่งตีบ้าน สวย ไอ้ฟิวนี่ใช้นานแม่งใช้งานคนแก่หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยวันเนี้ย ไปแล้วครับ เฮ้ยมันจะซาร์ดกูอะดิ ขอบคุณ200 บิตที่บ้า
ทักทายหมูเต๊ะไม่ได้มาดูหลายวันเลย
ไม่ได้มาดูหลายวันเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณสำหรับตังค์กันเหรอ ไปอยู่ครับ พี่เอาเพย์ก่อน แปดตันล็อกหัว โคตรเท่
You call them sister or brother.
ป่าที่ดี <laughs> พี่หมู Elo เป็นยังไงผมบวก23ลบ26อะ Elo แบบเกือบๆไปทางเน่านิดนึงแต่ยังเจอ challenger อยู่นะไม่รู้ทำไม ขอบคุณหมูมากที่ทำให้ผมชนะเกมแรกของวันเยี่ยมันขนาดนั้นเลยแล้วมึงไม่ open มึงก็คงชนะได้ป่ะไอ้ฟิวฮัลโหล ชนะไม่ได้เว้ยมันไม่ใช่คนกันนะไอ้นี่พูดเว้ย